สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ บอสน้อยมาแล้วครับอุ๋งอิ๋งครับ เขาคิ้วซื้อเสือครับพี่น้องครับ
ว่าคนดีของพี่อย่าเปลี่ยนใจ คนที่ไปสาวเดีย เสียใจเด้อเมียตัวเป็นเมียเพิ่นเสียดายเงินให้เจ้าหัวได้ส่งมา บอกแล้วนะให้เจ้าใจเป็นทางเดินจะเอาใจ ใจเงินให้เจ้าใส่เอาเงินแล้วเอาเมียของพี่แม่นี่หลีที่น้องเมียเคยสร้างเป็น ใจโลกเป็นคำว่าเรื่องเมียมาตั้งบ่ใจซ้ำซาน้อง ผู้หญิง ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เป็นคอลเลคชันใหม่ครับผม รัตนาพรแดนนะครับ
นี่ล่ะ ยายบายเนี่ยลูกยายจะแล้วโทรทัศน์ทีวี สีเหลือง
อ้าวขายดีครับเสือ บุรีรัมย์
เช็คเช็ค เช็คเช็ค 3 4 3 4 5ทดสอบ กระแสเสียงจากเวทีทำการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับ ขณะนี้ทาง
น้อยได้เสือแล้วครับพร้อมลายเซ็นของอีหลาอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับ
จากแฟนๆพี่น้องที่อยู่ภายในนะครับ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ทางคณะกรรมการผู้จัดงานครับจะได้จำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วครับเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือเด้อครับ FC แฟนคลับแฟนๆทุกท่านนะครับ ขอความกรุณาไปซื้อบัตรกันก่อนนะครับผม เราจะได้ อำนวยความสะดวกให้กับ FC ครับแฟนคลับที่กำลังจะเข้ามาครับตอนนี้เอาขอความกรุณาได้เลยนะครับขอความกรุณาลุกได้เลยครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ขออนุญาตเคลียร์ครับเพื่อให้กับ FC ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ ขอความร่วมมือเพื่อความสะดวกของทางผู้จัดงานนะครับขอความร่วมมือลุกตอนนี้เลย
เช็ค เช็ค ขอประกาศนะครับท่านใดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับรบกวนออกด้านนอกก่อนนะครับ ครับผมทางเจ้าหน้าที่จะได้จำหน่ายขายบัตรขายตั๋วแล้วนะครับ
ลองเลย
อ๋อ โอเค ปั๊มเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคครับ
บรรยากาศครับหน้างานครับพี่น้องครับภายใน สังกะสีครับพี่น้อง FC ปูสาดรอแล้ว อีกสักครู่คงจะมีการ sound check จากกีฬา อุ๋งอิ๋งครับพี่น้องเอา
แนวนางอยู่แนวนางยายเขานั่งไกล
<laughs>
ซื้อเสื้อได้นะจ๊ะ350 บาทจ้า มีค่ะ มีหมดเขียวเสื้อแดงจ้า ยายคนนี้มีบ่เนี่ย เอาก็ลองใส่เบิ่งก่อนเนาะ
เดี๋ยวถ่ายรูปใช่ไหมครับลูก ถ่ายรูปไหม ได้ได้ได้ครับเปิดกล้องเลย เปิดกล้องเลย เปิดกล้องเลยลูก เดี๋ยวให้พี่
เป็นหยังกินบ่ได้
เลยให้พี่หมอเลยนะจ๊ะ
ก็บ่อย่างไง
<laughs>
อืม
เอาพี่น้องครับ รายงานบักหน่อย กีฬาอุ๋งอิ๋งมาหอดจอดถึงเรียบร้อยครับ ตอนนี้กำลังแจกลายเซ็นครับเขียนลายเซ็น บนเสื้อเนาะ เป็นของที่ระลึกครับ FC ก็อยากได้ครับพี่น้องถามมาหลายครับ วันนี้เพิ่นมีเสือมาขายบ่เนาะ ถามปาโกครับผมเอา มีมาแล้วก็ จัดไปแค่นั้นเนาะพี่น้องครับเอาขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับ เวทีก็เตรียมตัวที่จวดจาดฟาดบึ้มเลยเด้อเทศเสียงครับ เอาขอบคุณทุกการติดตามครับปาโกสุริโยบันทารายงานครับทุ่มกลัวๆเกือบ2 ทุ่มครับที่ครับทางผาดคู่เมืองครับพี่น้องครับบุรีรัมย์ครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับพี่น้องครับสวัสดีครับ